หน่วยอาเซียนน่ารู้กับครูยุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยอาเซียนน่ารู้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เราเรียนไปแล้ว เจ็ด ประเทศค่ะเด็กๆ เจ็ด ประเทศเลย เหลืออีก สาม ประเทศที่วันนี้เราจะไปเรียนรู้กัน จะเป็นประเทศอะไรนั้น ติดตามชมนะคะ ประเทศแรกของวันนี้นะคะ คือประเทศอินโดนีเซีย ธงชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะแบ่งสองส่วนตามแนวนอน โดยมีสีแดงอยู่ข้างบนและสีขาวอยู่ข้างล่าง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ ส่วนสีขาวเนี่ยหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ ชุดประจำชาติอินโดนีเซียนะคะ ถ้าเป็นของผู้หญิงเราจะเรียกว่าเกบายา มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้ากลัดกระดุม ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงเนี่ยก็จะเป็นผ้าถุงแบบผ้าบาติกค่ะ ส่วนการแต่งกายของผู้ชายมักสวมเสื้อแบบบาติกและนุ่งกางเกงขายาว หรือเปลุกเบสคาบค่ะ คนอินโดเวลาเจอกันเขาจะทักทายกันว่า Selamat siang Selamat siang ค่ะ เป็นคำทักทายของอินโดนีเซีย อาหารประจำชาติของอินโดนีเซียนะคะ มีชื่อว่ากาโด กาโด เมนูอาหารนี้เน้นผักและธัญพืชนานาชนิด ตั้งแต่ถั่ว มันฝรั่ง แครอท ยังมีเต้าหู้และไข่ต้มสุกร่วมด้วย ทานคู่กับซอสถั่วที่มีลักษณะคล้ายๆกับซอสหมูสะเต๊ะค่ะ สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซียนะคะ คือมังกรโคโมโด จัดอยู่ในตระกูลกิ้งก่าสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และพบได้มากที่สุดในอินโดนีเซียค่ะ ดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียคือดอกกล้วยไม้ลาตีค่ะ เป็นดอกไม้ที่บานอยู่ได้นานที่สุดโดยช่อดอกนั้นนะสามารถแตกกิ่งและอยู่ได้นาน สองถึงหก เดือนเลยทีเดียว แต่ว่าดอกเนี่ยจะบานแค่ปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นนะคะ ประเทศต่อมานะคะคือประเทศฟิลิปปินส์ ธงชาติฟิลิปปินส์ด้านต้นธงจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว เป็นเครื่องหมายแสดงความเสมอภาคภราดรภาพ ซึ่งภายในสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์แปดแฉกล้อมด้วยดาวห้าแฉกจำนวนสามดวงค่ะ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่ตามมุมสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทั้งหมดล้วนเป็นสีเหลืองทอง ส่วนด้านที่เหลือของธงเนี่ยจะแบ่งตามความยาวมีสีน้ำเงินอยู่ด้านบน และแถบล่างสีแดงค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูชุดประจำชาติฟิลิปปินส์กันค่ะ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาว สวมเสื้อที่เรียกว่าบาลองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่าคอตั้ง แขนยาวที่ปลายแขนข้อมือเนี่ยจะปักลวดลาย ส่วนผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงยาวใส่เสื้อสีครีมแขนสั้นจับจีบ ยกตั้งไหล่ คล้ายปีกผีเสื้อเรียกว่าบาลินตาวักค่ะ ส่วนคำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ คือกูมุสตา กูมุสตา ใช้เป็นคำทักทายของคนฟิลิปปินส์ค่ะ มาทำความรู้จักกับอาหารประจำชาติของฟิลิปปินส์กันค่ะ มีชื่อว่า อโดโบ อโดโบทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ตามชอบ หมักและปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว ใบกระวาน กระเทียมพริกไทยดำ จากนั้นเนี่ยนำไปอบหรือทอด ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองติดใจค่ะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือนกอินทรีฟิลิปปินส์ หน้าตาสง่าผ่าเผยเป็นสมาชิกศูนย์นกอินทรีในเขตดาวาว ทางใต้ของประเทศ เป็นนกพันธุ์หายากและเป็นอินทรีพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ มาถึงดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์กันนะคะ ก็คือดอกพุดแก้ว ดอกพุดแก้วเนี่ยเป็นดอกไม้สีขาว กลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอม บานส่งกลิ่นในตอนกลางคืน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์เรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน และมาถึงประเทศสุดท้ายของกลุ่มประชาคมอาเซียนค่ะ ก็คือประเทศบรูไนดารุสซาลาม ธงชาติของบรูไนนะคะ ลักษณะธงพื้นสีเหลือง โดยมีแถบสีขาวและสีดำพาดตามแนวทะแยงจากคันธงสู่ปลายธงนะคะ แถบสีขาวจะอยู่ด้านบน แถบแถบสีดำจะอยู่ด้านล่าง ขณะที่กลางธงเนี่ยมีตราแผ่นดินของบรูไนประทับอยู่ค่ะ สีเหลืองเนี่ยหมายถึงกษัตริย์ สีขาวและสีดำหมายถึงมุขมนตรีค่ะ ชุดประจำชาติบรูไนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับชุดประจำชาติของผู้ชายมาเลเรียกว่าบาจูมาลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับบาจูกุรุง แต่ผู้หญิงบรูไนเนี่ยจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส โดยมากเนี่ยจะมีผ้าคลุมที่ร่างกายนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลย ส่วนผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว ตัวยาวถึงเข่า นุ่งกางเกง ขายาว และนุ่งสรง เป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมสังคมแบบอนุรักษ์นิยมค่ะ และคำทักทายของชาวบรูไนนะคะ ก็คือคำว่า Selamat datang ค่ะ Selamat datang มารู้จักกับอาหารประจำชาติของบรูไนกันนะคะ เรียกว่าอัมบูยัต เป็นเมนูประจำที่ทำมาจากแป้งสาคู มีลักษณะคล้ายๆข้าวต้มหรือโจ๊ก ตัวแป้งไม่มีรสชาติจึงต้องทานคู่กับซอสผลไม้ รวมถึงเครื่องเคียงอื่นๆ เช่น ผักสด เนื้อย่าง ปลาทอด ปลาย่างค่ะ สัตว์ประจำชาติบรูไนนะคะก็คือเสือโคร่ง เสือโคร่งเนี่ยเป็นเสือกินเนื้อขนาดใหญ่นอกจากได้รับการเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของพม่าแล้ว ยังถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของบรูไนอีกด้วยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของบรูไนดารุสลามนะคะ คือดอกซิมปอค่ะ ดอกซิมปอหรือที่เราเรียกกันในชื่อดอกซ่านชวา เป็นดอกไม้ประจำท้องถิ่นบรูไน มีกลีบขนาดใหญ่สีเหลือง บานเต็มกลีบดอกแล้วจะมีลักษณะคล้ายร่ม พบเห็นได้ตามแม่น้ำทั่วไปของบรูไน มีสรรพคุณช่วยรักษาแผลด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับ สาม ประเทศที่เหลือไปแล้วนะคะ มีประเทศอะไรบ้างนะ ประเทศอะไรบ้างคะ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ และประเทศบรูไนค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับ สิบ ประเทศอาเซียนกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนกันมากยิ่งขึ้นนะ อยากเรียนรู้เมื่อไหร่ก็สามารถเปิดคลิปครูยุ้ยดูได้เลยในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วมีการบ้านค่ะ การบ้านก็คือให้เด็กๆบอกว่าวันนี้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไปกี่ประเทศ ง่ายมากๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้คุยใบ้ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอกระซิบบอกก่อนว่า มีเกมให้เล่นด้วยแหละ พรุ่งนี้ติดตามชมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย